สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ สถานีสปอยวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหนังญี่ปุ่นที่มีชื่อเรื่องว่า Shiratori Reiko de Gozaimasu The Movie ฉันคือคุณหนูเรโกะปี สองพันสิบหก ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่คุณหนู Reiko Shiratori ซึ่งเราจะเรียกเธอว่านางเอกนะคะ ในตอนนี้เธอกำลังพยายามทำอาหารให้กับแฟนของเธออย่าง Tetsuya Matsumoto หนุ่มบ้านๆค่ะ ฐานะบ้านของเขานั้นก็ธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับเรโกะซึ่งนางเอกของเราเธอเอาหมูที่หั่นแล้วไปล้างน้ำทีละชิ้น นั่นทำให้เท็ดบอกให้เธอช่วยโดยการไปนั่งรอเฉยๆดีกว่า ระหว่างนั้นเท็ดได้บอกกับนางเอกว่าเขาจะไปเข้าแคมป์บาสเกตบอล training ที่ชิโมดะอาทิตย์หน้า ซึ่งที่นั่นก็ใกล้บ้านพ่อกับแม่ของเท็ดแล้วก็นางเอกด้วย เขานั้นอยากจะแนะนำนางเอกให้กับพ่อกับแม่ของเขาได้รู้จักทำเอานางเอกมโนไปไกลเลยว่าเขานั้นได้ขอเธอแต่งงาน ย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตอนที่นางเอกและเท็ดยังเป็นเด็กน้อย คุณยายเบลได้บอกพวกเขาว่าพวกเขาน่ะจะได้แต่งงานกันในอนาคต ตั้งแต่วันนั้นไม่มีวันไหนเลย ที่เธอจะไม่อยากแต่งงานกับเขา พวกเขาผ่านเรื่องราวหลายอย่างมาด้วยกัน ทั้งตอนที่เท็ดมีผู้หญิงมากมายมากหน้าหลายตาเข้าหาเขา ทั้งยังเรื่องพ่อของนางเอกที่บังคับเธอแต่งงานกับคนที่พ่อเลือกให้ เธอยอมไปดูตัว แต่สุดท้ายคนคนนั้นก็ไม่ใช่ จนในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็ได้ลงเอยกัน นางเอกดีใจมากๆ ที่จะได้ไปเจอพ่อกับแม่ของเท็ด เธอจะทำให้ดีที่สุดเลย เพื่อให้พ่อกับแม่ของเท็ดยอมให้พวกเขาได้แต่งงานกัน และแล้ววันนั้นก็มาถึงนางเอกเนี่ยแต่งชุดอย่างเลิศหรูสไตล์วิกตอเรียน เธอหันไปถามเท็ดว่าหน้าตาเธอเป็นยังไงบ้าง แต่งหน้าหนาไปไหม เท็ดบอกเธอน่ะ perfect แล้วล่ะ นางเอกบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งถึงชุดของเขา แต่เท็ดกลับเห็นข้อความที่เขียนตรงกำแพงว่า ประท้วงเพื่อป้องกันมหาสมุทรชิโมดะ หยุดการสร้างรีสอร์ท หยุดแผนพัฒนา แล้วก็ช่วยป้องกันชายหาด หยุดอากิโมโตะทุกวิถีทาง เท็ดงงมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเกิดของเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปถึงที่บ้านของเท็ด ซึ่งแม่ก็ได้ออกมาต้อนรับ นางเอกยื่นชาพรีเมียมให้ มันมาจากอังกฤษเลยนะคะ แม่ของเท็ดรับไป พร้อมทั้งยังแซะนางเอกว่าเท็ดน่ะดื่มชาเขียวชิซูโอกะแบบบ้านๆนะ ทำไมเธอถึงไม่รู้กันล่ะ นางเอกหน้าหงอยไปเลย เท็ดเห็นท่าไม่ดีก็เลยพูดแทรก นี่แม่ทำอะไรไม่หรือเปล่า นางเอกค่ะจึงได้อาสาไปช่วยแม่ของเท็ดทำอาหาร แม่จึงบอกให้นางเอกปรุงน้ำซุปด้วยการใส่เกลือ นางเอกรีบจัดให้ เธอจ้วงเกลือค่ะเต็มกำมือใส่ลงหม้อ แม่เนี่ยตกใจมากๆ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เท็ดจึงได้เข้าไปรีบแก้ตัวแทนนางเอก แล้วก็พาเธอออกจากห้องครัว แต่ระหว่างนั้นรูมิเพื่อนข้างบ้านของเท็ดก็ได้ถือเค้กมาฝาก เธอแนะนำตัวว่าเธอเป็นเพื่อนของเท็ดเป็น buddy กันเลย รูมิได้ชวนเท็ดไปกินเค้กด้วยกัน นั่นทำให้นางเอกรู้สึกหงอยๆ เธอก็เลยจะขอไปนั่งพัก ซึ่งขณะที่เธอนั่งพักอยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงเท็ดแล้วก็แม่เอ่ยชมรูมิถึงเค้กที่แสนอร่อยของเธอ นางเอกก็เลยรู้สึกว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง เธอก็เลยพยายามทำความสะอาด แต่ว่าเธอดันทำน้ำหก สักพักเท็ดก็เข้ามาในห้องที่นางเอกนั่งอยู่ เท็ดได้เห็นสภาพห้องที่นางเอกเนี่ยรื้อของออกมา เพื่อที่จะทำความสะอาดน้ำที่หก ซึ่งแม่ที่ตามเข้ามาก็รู้สึกไม่พอใจอย่างแรง สักพักพ่อของเท็ดก็ได้กลับเข้ามาที่บ้าน และเมื่อรู้ว่านางเอกคือแฟนของเขาก็เอ่ยชื่นชมใหญ่เลย ว่าเธอน่ะเหมาะสมกับเขา ระหว่างที่รับประทานอาหาร นางเอกเนี่ยก็ชิมอาหารของพ่อ และเธอก็ชอบมันมากๆทำให้เธอนั้นเข้ากับพ่อของเท็ดได้เป็นอย่างดี แม่ของเท็ดรู้สึกหมั่นไส้นางเอกมากๆ จึงได้ถอดแหวนแล้วก็ซ่อนมันไว้ในผ้ากันเปื้อน แม่ได้แกล้งบอกกับทุกคนว่าแหวนหาย แหวนเนี้ยจะเอาไว้ส่งต่อให้กับลูกสะใภ้นางเอกได้ยินดังนั้น เธอก็อาสาว่าจะไปหาแหวนเอง นางเอกไปหาแหวนที่ห้องครัว แต่กลับไม่เจอเลย แม่ของเท็ดเข้ามาพูด เธออาจจะทำตกตอนที่ออกไปช้อปปิ้งก็ได้ นางเอกจึงรีบออกไปหาทันที จนเวลาผ่านไปนานมากๆ เท็ดรู้สึกว่านางเอกหายไปนานเกินไป เขาก็เลยจะออกไปตามหา นั่นทำให้ทุกคนรีบออกไปตามหานางเอกทันที และท้ายที่สุดแม่ของเท็ดเป็นคนไปเจอนางเอกกำลังคลุกอยู่กับขยะ พยายามจะหาแหวนของแม่ ตัดมาที่บ้านของเท็ดแม่ได้เอ่ยขอโทษนางเอกที่สับเพร่านางเอกบอกเธอดีใจที่หาของสำคัญของแม่เจอ แม่ของเท็ดรู้สึกผิดต่อนางเอก และเห็นถึงความจริงใจของเธอ จึงได้เอ่ยปากว่าต่อไปมาช่วยเธอทำกับข้าวอีกนะ จังหวะนั้นทุกคนเข้ากันได้ดีกับนางเอกทำให้รูมิมองแรง เธอเลยจุดประเด็นเรื่องที่ว่านางเอกเป็นลูกสาวของชิโมดะกรุ๊ปนั้นทำให้ทุกคนมองนางเอกเป็นศัตรู บริษัทของพ่อนางเอกในตอนนี้กำลังจะทำลายเมืองทำลายมหาสมุทรพวกเขาไล่นางเอกออกจากบ้าน ซึ่งเท็ดก็พยายามจะพูดช่วยนางเอกว่าเธอไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นผลเขาถูกลากเข้าไปในบ้าน พอนางเอกกลับมาที่บ้าน เธอก็ตรงไปโวยวายกับพ่อ แต่ตอนนั้นเธอก็ได้เจอกับคิริวหนุ่มนักธุรกิจหล่อที่มาติดต่อธุรกิจกับพ่อของนางเอก เขาได้แนะนำตัวนางเอกจึงพูดชมเขาตามมารยาทว่าเขาน่ะดูดีเหมือนที่เคยได้ยินมาเลย แต่คิริวกลับตอบว่าสำหรับนางเอกน่ะไม่เหมือนกับที่เขาเคยได้ยินมาเลยนะ เพราะว่านางเอกเนี่ยผีพามเข้ามาเหมือนกับคนไม่มีมารยาท นางเอกทำหน้าไม่ชอบคิริวมากๆ และพอเขาออกไป นางเอกก็ได้ฟังแผนที่พ่อวางเอาไว้ว่าจะเปลี่ยนแถบนี้ให้เป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นรีสอร์ทจะพัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งนางเอกที่ฟังเธอก็รู้สึกเห็นด้วย เธอจะรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกเท็ดดีกว่า แต่นั่นทำให้นางเอกถูกขัดขวาง พ่อน่ะจะไม่ให้นางเอกเดทกับลูกชายที่ต่อต้านบริษัทของเขา ลูกชายชาวประมงน่ะมันไม่เหมาะสมกับเขาหรอก นางเอกถูกขังไว้ที่ห้อง เธอได้แต่นั่งเศร้าๆ นึกถึงโชคชะตาที่ขวางกั้นความรักของเธอกับเท็ด นางเอกมโนไปไกลว่าความรักของเธอมันเหมือนกับโรมิโอแอนด์จูเลียตเลย เธอน่ะคือจูเลียตความรักที่ถูกพรากจากสองครอบครัว แต่ว่ามันจะทำให้พวกเขารักกันมากขึ้น ทีนี้นางเอกจินตนาการมาเป็นภาพเลยค่ะ เธอมโนว่าเท็ดนั้นมาช่วยเธอออกจากหอคอยแห่งนี้ แต่สุดท้ายยังไงมันก็คือจินตนาการของเธออยู่ดี ตัดไปที่คิริวเขาได้รับโทรศัพท์จาก ซี อี โอ พวกเขาพูดคุยกันถึงแผนธุรกิจที่มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ทั้งนี้เขายังสนใจนางเอกอีกด้วย วันต่อมาพ่อได้ยึดโทรศัพท์ของเท็ดแถมยังให้รูมิมาเฝ้าเท็ดไม่ยอมให้เขาออกไปไหน เท็ดจึงได้ออกอุบายว่าเขาจะไปชงชา แต่รูมิได้อาสาว่าจะไปทำแทน พอรูมิออกไป เท็ดก็ได้ปีนหน้าต่างออกมาแต่ว่ารูมี่เธอรู้ทันค่ะเท็ดขอร้องเดี๋ยวเขาจะกลับมาให้ทันก่อนที่พ่อจะกลับบ้านแล้วสักพักก็มีกลุ่มคนเอาของมาเขวี้ยงใส่บ้านของเท็ดและตะโกนต่อว่าว่าบ้านของเท็ดนั้นต่อต้านความเจริญคนแถวนี้น่ะจะได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาเมืองนี้ด้วยและพอพวกนั้นออกไปเท็ดจึงได้รู้ว่ารูมี่ได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากของเธอแม่ของเท็ดมาทำแผลให้กับรูมิขณะที่รูมิอยู่ในห้องเธอก็ได้เปิดหนังสือรุ่นของเท็ดดูเธอได้เห็นรูปของนางเอกที่เรียนม.ปลายกับเขาด้วยฐานะที่ไม่ดีของเธอทำให้เธอไม่ได้เรียนม.ปลายแต่ว่าเธอนั้นก็ได้หัดทำขนมเยอะเลยลึกๆในใจรูมิรู้สึกแย่ที่เธอไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขาจากนั้นเท็ดก็ออกมาจากห้องเจอกับพ่อที่ขนปลากลับมาที่บ้านเพราะว่าขายไม่ได้เลยชาวบ้านไม่ยอมซื้อเพราะว่าพวกเขาเป็นคนต่อต้านการพัฒนาเมืองนั่นทำให้เท็ดรู้สึกแย่มากๆทางด้านของนางเอกเธอก็กังวลมากๆที่เท็ดไม่ยอมมาหาเธอเธอกลัวว่าเท็ดจะลงเอยกับรูมิตกค่ำเท็ดได้หนีออกมาจากบ้านเขาแอบไปโทรศัพท์หานางเอกแต่ก็ถูกปฏิเสธจากพ่อบ้านเขาจึงปั่นจักรยานมาที่บ้านของนางเอกที่ผ่านมาเขาเชื่อมาตลอดเลยว่าพวกเขาจะมีความสุขกันแต่ก็นะในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วในส่วนของนางเอกเธอก็นั่งนับชั่วโมงที่ขาดการติดต่อจากเท็ดสักพักเมดก็เข้ามานางเอกถามเท็ดได้ติดต่อมาหาเธอบ้างไหมเมดโกหกว่าไม่มีเลยนางเอกงอแงเธอน่ะอยากจะทำอาหารให้เท็ดกินอยากจะหัดทำความสะอาดและเช้าวันต่อมารูมี่มาหาเท็ดที่บ้านขอให้เขาไปช่วยเธอส่งผักหน่อยสิในตอนแรกเท็ดปฏิเสธแต่พอคิดไปคิดมาเขาเอารายชื่อมาอ่านปรากฏว่าในนั้นจะต้องไปที่บ้านของนางเอกด้วยเท็ดจึงขอซ่อนตัวในรถของรูมิเพื่อลอบเข้าไปในบ้านของนางเอกรูมิสามารถพาเขาเข้าไปในบ้านได้แต่ว่าพ่อบ้านก็รู้ทันรูมิจึงจับพ่อบ้านไว้แล้วก็ให้เท็ดขึ้นไปหานางเอกเท็ดวิ่งขึ้นมาที่ชั้นสองได้เจอกับเมดที่เพิ่งออกมาจากห้องของนางเอกด้วยความที่เมดสงสารนางเอกมากๆเธอก็เลยเดินหนีไปแบบไม่ล็อกห้องนั่นทำให้นางเอกได้เดินออกมาเจอกับเท็ดทั้งคู่วิ่งหนีบอดี้การ์ดออกมาไกลจนพ้นสายตาของทุกคนพวกเขากอดกันแต่ไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันนางเอกก็เข้าใจว่าบริษัทของพ่อเธอจะเข้ามาพัฒนาเมืองนี้แต่เท็ดก็เข้าใจไปอีกแบบว่าบริษัทของพ่อนางเอกนั้นจะเข้ามาทำลายเมืองนี้และพ่อของเขาก็จะออกไปหาปลาไม่ได้สุดท้ายนางเอกก็เลยเดินหนีเท็ดมาเจอกับคิริวที่ออกมาดูสถานที่พอดีนางเอกก็เลยขอติดรถกับคิริวไปคิริวพานางเอกมาที่โรงแรมของเขาเพราะว่าเธอนั้นไม่อยากกลับบ้านระหว่างที่อยู่โรงแรมนางเอกก็เลยโทรเรียกโยชิคนที่นางเอกเคยปฏิเสธเทเขาในวันแต่งงานด้วยความใจดีโยชิก็เลยเอาแผนพัฒนาเมืองมาเล่าให้กับนางเอกฟังพวกเขาทำให้ชาวเมืองกลายเป็นพวกแล้วก็ทำงานให้กับบริษัทและทั้งนี้พ่อของนางเอกยังต้องการที่ดินของบ้านยายเบลซึ่งบริเวณนั้นเป็นความทรงจำของนางเอกและเท็ดนางเอกดีใจเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเท็ดตัดไปที่ทางด้านคุณยายเบลเธอได้ปฏิเสธกับนายหน้าขายที่อย่างชัดเจนว่าเธอน่ะจะไม่ยอมขายที่เด็ดขาดทางด้านของเท็ดที่ยืนเศร้าใจอยู่ที่ทะเลเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทำไมพวกเขาต้องมาเผชิญหน้ากันแบบนี้การเลือกข้างน่ะมันทำให้เขาลำบากใจมากๆอาชีพของพ่อเขาคือการออกไปหาปลาเขาเสียใจจนทรุดลงไปกับพื้นนั่นทำให้รูมิรีบเข้ามาปลอบพร้อมกับขอให้เธอเป็นตัวเลือกของเขาได้ไหม รูมี่กอดเท็ดซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่นางเอกกำลังจะวิ่งมาบอกเรื่องที่เธอเพิ่งจะรู้มาพอนางเอกเห็นแบบนั้นเธอก็เข้าใจผิดว่าเท็ดน่ะนอกใจเธอพอนางเอกวิ่งหนีไปเท็ดก็ได้เอ่ยกับรูมี่ว่าเขาน่ะเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่ใครก็ได้สำหรับเขาต้องเป็นนางเอกเท่านั้นรูมี่บอกเท็ดน่ะจะไม่ได้รับการอภัยจากครอบครัวของเขานะซึ่งเท็ดก็รู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรูมี่โวยวายถ้าครอบครัวของนางเอกสร้างรีสอร์ทตรงนี้พ่อของเขาจะออกไปหาปลาไม่ได้ซึ่งคำพูดนี้ทำให้เท็ดได้ปิ๊งไอเดียอะไรออกมาตัดไปที่นางเอกที่อยู่ที่โรงแรมพอเธอได้ยินเสียงคิริวกลับมาถึงห้องเธอก็แอบไปหลบเขานั่นทำให้เธอได้ยินเขาคุยกับ ซี อี โอ ว่าพวกเขาต้องการที่ของยายเบลจะเอาไปสร้างคาสิโนเพื่อกอบโกยรายได้นางเอกจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกให้พ่อของเธอฟังแต่ว่าพ่อน่ะรู้อยู่แล้วว่าจะมีการสร้างคาสิโนเพราะว่ารายได้ของบริษัทนั้นติดลบพ่อจึงเอาโปรเจกต์นี้ไปเสนออีกครั้งซึ่งบริษัทของคิริวได้ให้กู้ยืมเงินเพื่อช่วยเหลือบริษัททำไมอย่างนั้นจะต้องปลดคนงานเป็นหมื่นๆคนอยากจะให้นางเอกเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนางเอกจึงกลับมาหาคิริวอีกครั้งเพื่อขอร้องให้หยุดการก่อสร้างรีสอร์ทซึ่งคิริวได้ยื่นข้อเสนอกับนางเอกว่าถ้าเธอยอมแต่งงานกับเขาเขาจะยอมยกเลิกการก่อสร้างและจะให้เงินทุนกับบริษัทพ่อของนางเอกต่อไปแถมเขาจะได้เป็น ซี อี โอ คนต่อไปของบริษัทพ่อนางเอกด้วยถัดมานางเอกมายืนเครียดที่ริมทะเลสักพักเท็ดก็วิ่งเข้ามาเสนอไอเดียเขาเอาแผนผังการก่อสร้างมาให้กับนางเอกดูถ้าสร้างโรงแรมตรงนี้ปลูกพืชบริเวณนี้จะให้ชาวประมงสามารถออกเรือได้และถ้าพวกเขาสร้างแลนด์มาร์คตามจุดต่างๆของเมืองจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ได้มากเลยนะแผนการพัฒนาแบบนี้จะดีทั้งต่อชาวบ้านแล้วก็ต่อบริษัทของพ่อนางเอกด้วยนางเอกจึงเอาแผนนี้ไปเสนอกับคิริวโดยท่าทาง over acting จินตนาการเพ้อฝันของเธอทำให้คิริวนั้นได้ยิ้มออกมาเช้าวันต่อมานางเอกตื่นขึ้นมาก็รีบถามคิริวว่าแผนที่เธอเสนอนั้นเป็นยังไงบ้างขณะนั้นเอง ซี อี โอ ก็ได้โทรศัพท์หาคิริว ซี อี โอ บอกเขาได้อ่านแผนใหม่ของคิริวแล้วแผนที่สร้างใหม่ไม่ต้องทำลายเมืองปรับปรุงและยังคงเสน่ห์ของเมืองเอาไว้ทำให้นักท่องเที่ยวได้สามารถสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆแถมยังรักษาเม็ดเงินในระยะยาวได้ด้วย ซี อี โอ ทำท่าเห็นด้วยนางเอกก็ซึ้งใจใหญ่กับเรื่องที่คิริวทำให้เธอแต่ท้ายที่สุด ซี อี โอ ก็ไม่เอาแผนนี้มันยังอ่อนหัดเกินไปยังไงก็จะต้องสร้างคาสิโนทำตามแผนต่อไปแน่นอนว่าคิริวไม่สามารถขัดคำสั่งนี้ได้นั่นทำให้นางเอกรู้ว่ามีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะหยุดการก่อสร้างก็คือการที่เธอต้องแต่งงานกับเขาเท่านั้นต่อมานางเอกมาเจอกับเท็ดเขาได้ถามถึงแผนว่าเป็นยังไงบ้างนางเอกตอบตอนแรกพวกเขาสนใจนะเท็ดดีใจกับ feedback จากนั้นเขาจึงได้เอ่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อนางเอกเขาได้ขอนางเอกแต่งงานนางเอกโผล่ไปกอดเขาด้วยความซาบซึ้งใจแต่ในใจของนางเอกนั้นเธอเศร้ามากๆเธอบอกจะให้คำตอบเขาในวันพรุ่งนี้ตอนหกโมงมาเจอกันที่นี่นะหลังจากนั้นเธอได้บอกพ่อกับแม่ว่าเธอจะแต่งงานพ่อโวยวายจะแต่งงานกับไอ้ลูกคนขายปลาอย่างนั้นหรอพ่อน่ะไม่ยอมหรอกนะนางเอกบอกเธอจะแต่งงานกับคิริวแม่ของนางเอกดีใจ รีบเข้ามาแสดงความยินดีแต่นางเอกกลับลุกขึ้นแล้วก็เดินหนีไปโดยท่าทางเศร้าๆนางเอกเสียใจมากๆที่จะไม่ได้แต่งงานกับคนที่เธอรักเธอกับเท็ดนั้นฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันหลายอย่างทั้งตอนที่ทะเลาะกันทั้งตอนที่มีความสุขพอถึงหกโมงเย็นเท็ดกลับได้เจอกับ mate ของนางเอกเขาไม่พอใจที่นางเอกจะแต่งงานกับคนอื่นเพื่อเงินแต่ mate ก็ได้ให้เหตุผลว่านางเอกน่ะทำเพื่อครอบครัวของเธอเธอเอาครึ่งชีวิตของเธอนั้นไปทิ้งอยู่กับคนที่เธอไม่ได้รักและแน่นอนว่าที่เธอทำแบบนั้นก็เพื่อช่วยเขาด้วยเช่นกันทางด้านของคิริวมาพบกับพ่อของนางเอกพร้อมกับบอกเรื่องที่จะยกเลิกการก่อสร้างจะย้ายการก่อสร้างไปที่ดูไบแทนแต่ว่าจะยังลงทุนกับบริษัทของพ่อนางเอกเหมือนเดิมในส่วนของเท็ดก็กลับบ้านมานั่งเศร้าๆแม่จึงได้เปิดหนังสือรุ่นให้กับเท็ดดูในหนังสือนั้นทุกรูปจะมีนางเอกอยู่ในนั้นตลอดเลยแม่เอ่ยคนแบบนางเอกน่ะจะหาได้ที่ไหนอีกลูกจงตัดสินใจโดยตัวเองเถอะนะแม่วางแหวนที่จะเอาให้กับสะใภ้ของเธอให้กับพระเอกจากนั้นก็มีเสียงเพื่อนๆที่มหาลัยดังขึ้นผู้เชียร์ให้เท็ดนั้นมีกำลังใจต่อสู้เพื่อนางเอกเท็ดเปิดหน้าต่างออกมาได้เจอกับเพื่อนๆทุกคนเขาดีใจมากๆหลังจากนั้นเท็ดและเพื่อนๆก็ไปสถานที่แต่งงานซึ่งบริเวณนั้นก็มีบอดี้การ์ดเยอะมากๆไม่สามารถเข้าไปได้เลยแต่ว่าโชคยังดีรูมิได้ขับรถมาอาสาจะไปส่งเขาด้านในแทนรูมิบอกกับบอดี้การ์ดว่าเธอมาส่งผักนะและเธอก็ได้เข้าไปที่นั่นได้ง่ายๆทางด้านของนางเอกที่อยู่ในพิธีแต่งงานก่อนที่เธอจะเอ่ยรับคิริวเป็นเจ้าบ่าวของเธอเสียงเท็ดก็ได้ดังขัดขึ้นเขาเข้ามาขัดขวางพิธีเท็ดขอให้นางเอกไปกับเขาเขาหันไปพูดกับพ่อของนางเอกถึงแม้เขาจะไม่มีเงินมากมายไม่เก่งเท่าใครเขาแต่ว่าความรักของเขาที่มีให้กับนางเอกน่ะไม่มีใครเอาชนะได้แน่นอนได้โปรดให้นางเอกไปกับเขาด้วยเถอะคิริวหัวเราะแค่นี้จะทำให้นางเอกมีความสุขได้หรอเท็ดตอบความรู้สึกของพวกเขาที่มีต่อกันการันตีได้เลยว่าพวกเขาจะมีความสุขถึงพระเอกจะพูดดียังไงนางเอกก็ยังยืนยันว่าเธอจะแต่งงานกับคิริวเท็ดจึงได้ถูกบอดี้การ์ดลากออกไปจากงานพิธีกำลังจะดำเนินต่อแต่จู่ๆพ่อของนางเอกก็ได้เอ่ยขัดขึ้นธุรกิจน่ะถ้ามันจะยังดำเนินต่อไปได้โดยที่ลูกไม่มีความสุขพ่อก็ไม่เอาหรอกพ่อน่ะจะสร้างธุรกิจใหม่อีกครั้งนางเอกสารภาพเธอเองก็อยากจะอยู่กับเท็ดเหมือนกันพ่อจึงได้เอ่ยขอโทษคิริวคิริวบอกถึงจะไม่แต่งงานกับนางเอกเขาก็ยังจะลงทุนกับบริษัทของพ่อนางเอกอยู่ดีเขาจะสร้างรีสอร์ทตามแผนใหม่ของนางเอกซึ่ง ซี อี โอ ของคิริวก็ไม่เห็นด้วยมากๆคิริวให้เหตุผลไม่ว่ายังไงเชื่อเขาเถอะนะว่ามันจะไปได้ดีอย่างแน่นอนสุดท้าย ซี อี โอ ก็ยอมแต่ว่าเขาจะยังคงหาที่สร้างคาสิโนต่อไปคิริวน่ะอย่าตัดสินใจผิดก็แล้วกันนางเอกขอบคุณคิริวก่อนจะวิ่งออกไปหาเท็ดพอเท็ดกับนางเอกได้เจอกันพวกเขาก็กอดกันอย่างดีใจนางเอกบอกเธอน่ะอยากจะอยู่กับเขาจะมีความสุขเมื่ออยู่กับเขาตลอดไปจากนั้นพวกเขาก็ได้จัดพิธีแต่งงานขึ้นโดยมีเพื่อนๆเป็นพยานทางด้านของคิริวและโยชิสองหนุ่มผู้ถูกนางเอกเทในวันแต่งงานก็มายืนแห้วๆดูเหตุการณ์จากไกลๆโยชิแซวคิริวน่ะไม่ใช่คนที่น่าจะแต่งงานกับนางเอกเพื่อเงินนะจริงๆแล้วแค่บอกนางเอกว่าเขาตกหลุมรักเธอแต่งงานกันเถอะก็ได้นี่คิริวบนก็ผู้หญิงน่ะเข้าใจยากทางด้านของนางเอกเธอรู้สึกซาบซึ้งปลื้มปริ่มสุดๆกับการแต่งงานของเธอกับเทสเธอได้เหลือไปเห็นคุณยายเบลคุณยายพูดบอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นน่ะ นางเอกยิ้มให้กับคุณยาย จากนั้นเท็ดก็ได้อุ้มนางเอกขึ้น พร้อมกับบอกรักเธอต่อหน้าทุกคน นางเอกพูด เธอคือ Reiko Shiratori ผู้มีชื่อเสียงก้องโลกจะรักเขาไปตลอดชีวิตเลย พวกเขาจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขที่สุด และหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ค่ะได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนน และถ้าสมมติค่ะเพื่อนๆเป็นเท็ดเนี่ย ครอบครัวที่จนๆ ธรรมดาธรรมดา ไปรักกับลูกคนรวย แล้วเกิดปัญหาถูกกีดกันจากครอบครัว เพื่อนๆจะทำยังไง จะเลิกไหมหรือว่าจะไปต่อ คิดเห็นยังไง อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ รออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และ ลาวี่ สเตชั่น อยากจะให้เพื่อนๆ อยู่กับคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความรัก มีความสุขในทุกๆวัน และเพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ